มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ รัฐบาลเองเชิญชวนผู้ประกันตนตัวมามาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะครับตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการเพื่อสุขภาพที่ดีทั่วหน้าครับ รัฐบาลโดยสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานเชิญชวนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ใช้สิทธิประกันสังคม ในการตรวจสุขภาพพื้นฐานและตรวจคัดกรองเพื่อป้องกันโรค สิบสี่ รายการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายณสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการสุขภาพกับสำนักงานประกันสังคม มาตรวจสอบคุณสมบัติกันก่อน ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ คือคนที่เคยทำงานในบริษัทเอกชนมาตรา สามสิบสาม มาก่อนแล้วลาออก แต่ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมไว้ จึงสมัครใช้สิทธิในมาตรา สามสิบเก้า แทน การขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนนั้นสามารถทำได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คือประชาชนทั่วไป ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และแรงงานนอกระบบ เข้าใจกันว่าคือที่ในปัจจุบันเราชอบใช้คำว่าฟรีแลนซ์นั่นเองนะครับ ที่มีอายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเป็นต้นไปครับ
สำหรับการตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการนะครับ ก็ประกอบด้วยการตรวจคัดกรองการได้ยิน ตรวจเต้านมและสอนการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง ตรวจตาคัดกรองความผิดปกติ และค้นหาโรคทางสายตาครับ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจน้ำตาลในเลือด ตรวจการทำงานของไต ตรวจไขมันในเลือดนะครับ ตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบ ตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับ ตรวจ เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test นะครับ ชนิด สอง สายพันธุ์และ สิบสี่ สายพันธุ์ ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงและเอ็กซเรย์ปอดครับ
ก็